เผชิญหน้ากับการล้อมโจมตีของห้าเทพเซียนปฐพีเด็กหนุ่มที่ดูธรรมดาคนนี้ใช้เวลาไม่ถึงสองวินาทีครึ่งก็สังหารทั้งหมดได้ในพริบตาทำให้ทุกคนในสำนักเซียนหวนที่อยู่ในเหตุการณ์ตกตะลึงเมื่อครู่นี้เองข้าได้เข้าไปในภูเขาด้านหลังของสำนักเซียนหวนพบตำราโบราณที่เขียนเคล็ดลับการทะยานขึ้นสวรรค์ข้าเองก็สงสัยอยู่บ้างตัวเองได้เกินขั้นข้ามผ่านทันสวรรค์แล้วเหตุใดที่ภูเขาคุนหลุนจึงไม่ข้ามผ่านทันสวรรค์ทะยานขึ้นไปตำราโบราณบันทึกไว้ว่ามีคนทะยานขึ้นสวรรค์ที่นี่เช่นนั้นแล้วคุงกัน นี้ก็จะหลงเหลือแรงดึงดูดที่นำไปสู่อีกโลกหนึ่งเข้าใจได้เท่าไหร่ก็เอาเท่านั้นข้าราวกับพระสงฆ์ชราเข้าฌานนั่งขัดสมาธิลงเริ่มทำความเข้าใจข้าอยู่ในแดนต้องห้ามไม่ออกมาหลงอ้าวเทียนก็ไม่ยอมจากไปตอนกลางคืนลินซงยังอุตส่าห์มาเป็นพิเศษทักทายหลงอ้าวเทียนหัวหน้าหลงท่านจะรับประทานอาหารง่ายๆก่อนแล้วค่อยมาก็ได้นะครับลินซงเอ่ยถามอย่างเกรงใจไม่ต้องแล้วหลงอ้าวเทียนปฏิเสธลินซงอ้ำอ้ำอึ้งอึ้งเขาอยากดูว่าข้าจะออกมาเมื่อไหร่พรุ่งนี้เป็นเส้นตายสุดท้ายที่สำนักจิวตูเหมือนจะมาสู่ขอไม่รู้ว่าจะเกิดเรื่องวุ่นวายอะไรขึ้นสุดท้ายหลินซงก็ไม่ได้พูดออกมาพยักหน้าแล้วหันหลังเดินจากไปเพิ่งเดินไปได้ไม่กี่ก้าวหลงอ้าวเทียนเอ่ยเสียงทุ้มว่าเตรียมอาหารมาบ้างก็ดีอาจารย์จะออกมาเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ถึงแม้ไม่อดมื้อกินมื้อก็ไม่ตายแต่มีของกินใครจะไม่กินล่ะได้ขอรับหลินซงหันกลับมารับคำหลังจากหลินซงกลับไปก็ให้คนส่งอาหารไปให้หลงอ้าวเทียนตอนกลางคืนหลินอวีเวยมาหาหลินซงพูดคุยเรื่องพิธีของสำนักจิวตูเหมินอันดับแรกพรุ่งนี้ผู้อาวุโสใหญ่และเจ้าสำนักจิวตูเหมินจะมาถึงตอนนั้นจะทำอย่างไรดีหลินอวีเวยเอ่ยถามด้วยความเป็นห่วงเรื่องนี้เกี่ยวกับอนาคตการแต่งงานของตนเองนางจะไม่กลัวก็แปลกแล้วหลินซงกลับไม่รีบร้อนแสดงท่าทีสงบนิ่งยิ้มพลางปลอบโยนว่าอวีเวยพ่อยังอยู่ไม่ต้องห่วงสำนักไหนๆก็ย่อมมีวิธีป้องกันตัวอยู่บ้างสำนักเซียนหวนก็เช่นกันหากสำนักจิวตูเหมือนบุกมาถึงประตูหลินซงก็ไม่กลัวเช่นนั้นข้าก็วางใจแล้วหลินอวีเวยค่อยโล่งใจขึ้นบ้างรีบไปนอนเถอะไม่ต้องกังวลเรื่องนี้หลินซงปลอบโยนอีกครั้งเจ้ากับท่านพ่อก็รีบพักผ่อนเช่นกันหลินอวีเวยพูดจบก็บอกลาหลินซงกลับห้องไปนอนคืนนั้นผ่านไปอย่างสงบข้าทำความเข้าใจความลับของการทะยานขึ้นสวรรค์ในแดนต้องห้ามบนภูเขาด้านหลังไม่ได้ออกมาเลยหลงอ้าวเทียนก็ยืนรออยู่ที่หน้าประตูทั้งคืนเช้าตรู่วันรุ่งขึ้นคนของสำนักจิ๋วตูเหมินก็มาจริงๆเจ้าสำนักหลินพิจารณาเป็นอย่างไรบ้างแล้วผู้อาวุโสใหญ่สำนักจิ๋วตูเหมินหลัวตงตงเดินเข้ามาในโถงใหญ่เพิ่งเข้ามาก็เอ่ยถามทันทีคนของสำนักเซียนหวนสีหน้าไม่สู้ดีนักสำนักจิ๋วตูเหมินนี่มันรังแกกันถึงที่แล้วหลินอวีเวยยืนอยู่ข้างกายหลินซงมองหลัวตงตงด้วยแววตาโกรธเคืองนางไม่ใช่สิ่งของยิ่งไม่อยากเป็นของเล่นของนายน้อยสำนักจิ๋วตูเหมิน สตรีในโลกของผู้ฝึกตนไม่เหมือนโลกมนุษย์กฎเกณฑ์ของโลกผู้ฝึกตนยังคงยึดถือแนวคิดบุรุษเป็นใหญ่สตรีเป็นรองผู้ฝึกตนคนหนึ่งสามารถมีภรรยาได้หลายคนสตรีไม่มีสิทธิ์มีเสียงใดๆนายน้อยสำนักจิวตูเหมือนหยงลี่เสียนหลังจากมาถึงโถงใหญ่สายตาก็จับจ้องไปที่หลินอวี่เวยไม่ละไปไหนเมื่อวานหลังจากได้พบหลินอวี่เวยทั้งคืนเขาก็นอนไม่หลับหลับหลับตื่นตื่นไปไม่กี่ชั่วยามในฝันมีแต่หลินอวี่เวยความทุกข์ทรมานจากความคิดถึงมีเพียงตนเองเท่านั้นที่เข้าใจข้าสามารถตอบท่านได้อย่างชัดเจนว่าเป็นไปไม่ได้หลินซงปฏิเสธโดยตรงคิดจะแต่งงานกับลูกสาวของตนแม้จะต้องทำสงครามระหว่างสองสำนักก็ไม่เสียดายฮ่าฮ่าเจ้าสำนักหลินความคิดความอ่านของท่านยังไม่ดีพอนะหลัวตงตงฮ่าฮ่าหัวเราะสำนักจิวตูเหมินของพวกเจ้ามีความสามารถอะไรก็แสดงออกมาเถอะข้าหลินทรงรับไว้ทั้งหมดคิดจะให้ค่ายกลูกสาวให้ไม่มีทางหลินทรงแสดงท่าทีแข็งกร้าวไม่ยอมอ่อนข้อเจ้าสำนักหลินไม่ผูกสัมพันธ์ก็ได้พวกเรามีข้อเรียกร้องเล็กน้อยไม่มีผลกระทบต่อสำนักของท่านมากนักหลัวตงตงกล่าวพลางยิ้มยงลี่เสียนพอได้ยินว่าไม่ผูกสัมพันธ์ก็ได้เขาก็ร้อนใจขึ้นมาหากยังไม่ได้พบหลินอวีเวยเขาก็คงไม่ใส่ใจแต่ตอนนี้จะไม่ผูกสัมพันธ์ได้อย่างไรต้องผูกสัมพันธ์ให้ได้เพียงแต่ตอนนี้ยังไม่ใช่เวลาที่จะพูดเรื่องนี้เขาอดทนอดกลั้นไว้ชั่วคราวไม่พูดออกไปว่ามาหลินทรงเอ่ยถามเสียงเข้มได้ยินมาว่าสำนักเซียนหวนมีแดนต้องห้ามข้างในมีศาสตราวุธของเซียนขอให้เจ้าสำนักหลินตัดใจสละยกสำนักเซียนหวนให้พวกเราหลัวตรงตรงกล่าวพลางยิ้มนี่เท่ากับบีบบังคับให้คนอื่นต้องทิ้งบ้านเกิดเมืองนอนแย่งชิงรังนกหลินทรงได้ฟังแล้วแทบจะหัวเราะด้วยความโมโหนี่มันต่างอะไรกับการล่มสำนักสำนักเซียนหวนสืบทอดมาหลายร้อยปีจะให้ตนเองพาลูกศิษย์ในสำนักทิ้งบ้านเกิดเมืองนอนไปหาที่อื่นอย่าว่าแต่หลินทรงไม่ยอมแม้แต่ศิษย์ของสำนักเซียนหวนก็ไม่ยอมฝันไปเถอะหลินทรงตะคอกเสียงดังปฏิเสธทันทีเช่นนั้นข้าก็จนปัญญาแล้วหลัวตงตงพูดจบก็ก้าวออกจากโถงใหญ่ในมือมีของสิ่งหนึ่งคล้ายแมลงโยนขึ้นไปในอากาศครู่ต่อมาก็มีเสียงดังมาจากข้างนอกเย้ยว่าหลินทรงสุราดีๆไม่ดื่มเช่นนั้นเจ้าสำนักก็ขอเชิญท่านดื่มสุราลงทันพร้อมกับเสียงที่ดังเข้ามาจากข้างนอกไม่นานก็มีชายหลายคนปรากฏตัวขึ้นนอกโถงใหญ่ผู้นำคือเจ้าสำนักจิวตูเหมินหยงปู้หวานข้างกายยังมีชายอีกสามคนหลินทรงที่เดิมทีมีสีหน้าสงบนิ่งพลันเปลี่ยนไปอย่างมากอีกสามคนเขาก็รู้จักเป็นเจ้าสำนักของสำนักอื่นตามลำดับล้วนเป็นคนระดับเทพเซียนปฐพีเห็นได้ชัดว่าพวกเขาเตรียมการมาอย่างดีเรื่องสู่ขอเป็นเพียงข้ออ้างเท่านั้นสิ่งที่ต้องการทำจริงๆคือการแย่งชิงรังนกหมายตาแดนต้องห้ามบนภูเขาด้านหลังของสำนักเซียนหวนยงปู้หวานเดินเข้ามาในโถงใหญ่ด้วยท่าทีหยิ่งผยองมองหลินทรงพลางหัวเราะเยาะหลินทรงอาณาเขตของสำนักเซียนหวนพวกเราต้องการไม่ใช่การปรึกษาหารืออีกต่อไปแต่เป็นการยืนยันตอนแรกใช้ข้ออ้างเรื่องสู่ขอเป็นเพียงการโยนอิฐล่อหยกไม่อยากให้ดูน่าเกลียดเกินไปฮ่าฮ่า หลิวฉี หงเหวยพวกเจ้าสองคนเป็นถึงเจ้าสำนักฝ่ายธรรมะก็จะร่วมมือกับสำนักจิวตูเหมินและสำนักอินสาเฮมินทำเรื่องชั่วช้าเช่นนี้หรือหลินทรงพลันหัวเราะเสียงดังเดิมทีบรรยากาศในโถงใหญ่กดดันอย่างมากคนของสำนักเซียนหวนแต่ละคนเงียบกริบราวกับจักจั่นในฤดูหนาวตอนนี้พอหลินทรงตะโกนเช่นนี้ทุกคนถึงได้รู้ว่าอีกสามคนก็เป็นยอดฝีมือคราวนี้ยิ่งหวาดผวามากขึ้นทั้งสำนักเซียนหวนราวกับงานศพเงียบสงัดไร้ชีวิตชีวาหลิวชีที่ถูกหลินทรงเอ่ยชื่อและถงตงเหวยค่อนข้างอับอายในจำนวนนั้นหลิวชีเอ่ยขึ้นว่าเจ้าสำนักหลินเพียงแค่ท่านยอมรับข้อเรียกร้องของพวกเราข้ายินดีช่วยท่านหาที่แห่งใหม่ฮ่าฮ่าฝันไปเถอะคนอยู่ภูเขาก็อยู่หลินทรงหัวเราะเสียงเศร้าซอยเขาคาดไม่ถึงเลยจริงๆว่าสำนักเหล่านี้จะรวมหัวกันเพื่อแย่งชิงสำนักของเขาหลินทรงใกล้ตายยังดื้อรั้นไม่เลิกสำนักเซียนหวนจะพินาศเพราะความดื้อดึงของเจ้ายงปู้หวานหัวเราะเยาะเห็นได้ชัดความยืนกรานของหลินทรงทำให้พวกเขาเตรียมลงมือโดยตรงหากพวกเขาเพียงแค่ต้องการเข้าไปดูในแดนต้องห้ามบนภูเขาด้านหลังหลินทรงก็คงจะยอมจริงๆเพราะผู้รู้กาลเทศะคือยอดคนหลินทรงก็ไม่ใช่คนหัวดื้อแต่จะให้สำนักเซียนหวนต้องระหกระเหินมอบบ้านที่อยู่มาหลายร้อยปีให้คนอื่นหลินทรงทำไม่ได้ศิษย์ของสำนักเซียนหวนแม้จะหวาดกลัวแต่ในตอนนี้ไม่มีใครถอยหนีแต่ละคนยอมตายอย่างสมศักดิ์ศักดิ์ศรีอยู่หรือตายพร้อมกับสำนักตั้งค่ายกลหลินทรงตะโกนเสียงดังตอนนี้ฝ่ายตรงข้ามเห็นได้ชัดว่าจะไม่ปล่อยสำนักเซียนหวนไปหลินทรงไม่มีความจำเป็นต้องเจรจาต่อหรือการตะโกนอย่างสิ้นหวังมีแต่จะเพิ่มความหวาดกลัวให้ทุกคนมีเพียงการต่อสู้จนตัวตายจึงจะไม่ทำให้สำนักเซียนหวนต้องเสียใจภายหลังตามคำสั่งของหลินทรงศิษย์ของสำนักเซียนหวนเริ่มตั้งค่ายกลมดปลวกกลุ่มหนึ่งก็กล้าแข่งแสงจันทร์ยงปู้หวานบุกโจมตีหลินทรงก่อนคนอื่นก็ไม่นิ่งเฉยลงมือทันทียงปู้หวานและหลัวตงตงร่วมมือกันโจมตีหลินทรงอีกสามคนล้วนเป็นยอดฝีมือระดับเทพเซียนปฐพีค่ายกลที่สำนักเซียนหวนตั้งขึ้นสำหรับพวกเขาแล้วเป็นเพียงการเล่นขายของของเด็กๆครู่เดียวก็สลายชั่วพริบตาศิษย์ของสำนักเซียนหวนล้มตายบาดเจ็บไปกว่าครึ่งนี่ไม่ใช่การต่อสู้ที่ระดับเดียวกันเลยหลินทรงใช้สุดความสามารถก็ไม่อาจต้านทานการโจมตีพร้อมกันของเทพเซียนปฐพีสองคนดูเหมือนจะทนไม่ไหวแล้วทั่วร่างเต็มไปด้วยบาดแผลใครๆก็รู้ว่าวันนี้สำนักเซียนหวนจบสิ้นแล้วหลินอวีเวยมองหลินทรงที่กำลังต่อสู้อย่างเอาเป็นเอาตายน้ำตาไหลออกมาอย่างสุดกลั้นหากบิดาเป็นอะไรไปสำนักเซียนหวนก็จบสิ้นนางจะไม่มีวันอยู่คนเดียวยงลี่เสียนคอยจับตาดูหลินอวีเวยตลอดเวลาหากหลินอวีเวยตกอยู่ในอันตรายเขาเตรียมจะยื่นมือเข้าช่วยช่วยนางให้พ้นจากความทุกข์ยากอย่างไรเสียสำนักเซียนหวนก็ต้องพินาศอยู่แล้วหลินอวีเวยเขาก็ต้องเอาให้ได้สตรีเช่นนี้หากต้องมาตายที่นี่ช่างน่าเสียดายยิ่งนักนี่คือหลินอวีเวยเห็นหลินทรงถูกซัดกระเด็นออกไปนอกโถงใหญ่อย่างแรงหลินอวีเวยร้องเรียกอย่างร้อนใจเตรียมจะวิ่งตามออกไป หยงลี่เสียนขวางอยู่ตรงหน้าหลินอวีเวยโดยตรง ยิ้มแล้วพูดว่าหลินอวีเวย เจ้ามาเป็นของข้าข้าจะช่วยขอร้อง ไว้ชีวิตบิดาเจ้า ไปให้พ้นต่อให้ข้าตายก็จะไม่ยอมให้เจ้าได้สมหวัง หลินอวีเวยดวงตาไร้แวว จ้องมองหยงลี่เสียนด้วยแววตาว่างเปล่า พูดทีละคำ ฮ่าฮ่าข้าจะบอกความจริงกับเจ้า ต่อให้เจ้าตายข้าก็ยังเล่นกับศพเจ้าได้อีกสามวัน หยงลี่เสียนยิ้มเยาะเผยสีหน้าลามกทำให้คนรู้สึกรังเกียจจากก้นบึ้งของหัวใจหลินอวีเวยคาดไม่ถึงว่าหยงลี่เสียนจะชั่วร้ายถึงเพียงนี้ โกรธจนตัวสั่น หลินซงเจ้ามีอะไรจะสั่งเสียหรือไม่ หยงปู้หวาน มองหลินซงที่นอนอยู่บนพื้นจากมุมสูง เอ่ยถาม ตอนนี้ศิษย์ของสำนักเซียนหวนล้มใต้ตาลตยายไปกว่าครึ่ง ที่เหลือก็เป็นเพียงลูกแกะรอเชือด จัดการได้ง่ายๆ หลินซงพยายามจะลุกขึ้น แต่ก็ลุกไม่ขึ้นแล้ว ไม่มีคำสั่งเสีย เช่นนั้นข้าจะส่งเจ้าไปเป็นครั้งสุดท้าย หยงปู้หวานยกมือเตรียมจะปลิดชีวิตหลินซงท่านพ่อรอเดี๋ยวในขณะนั้นเอง หยงลี่เสียนกระโดดออกมาเตรียมจะขอร้องให้หลินซง หยงปู้หวานเหลือบมองหยงลี่เสียน หยงลี่เสียนรีบชี้ไปที่หลินอวีเวยแล้วพูดว่า หากเจ้ายอมเป็นของข้า พ่อของเจ้าตอนนี้สามารถรอดตายได้ คำพูดนี้หลุดออกมา เดิมทีนอนอยู่ หลินซงที่นอนอยู่บนพื้นพยายามลุกขึ้น มองหลินอวีเวยพลางส่ายหน้าอย่างแรง ตะโกนออกมาอย่างยากลำบากสองคำอวีเวย หลินอวีเวยจะไม่เข้าใจความหมายของหลินซงได้อย่างไร อีกทั้งนางยอมตายดีกว่ายอมแพ้ไปตายสลินอวีเวยพูดจบก็พุ่งเข้าใส่หยงลี่เสียนหลัวตรงตรงที่อยู่ข้างๆก็ลงมือควบคุมตัวหลินอวีเวยไว้ทันทีมองหยงลี่เสียนแล้วพูดว่านายน้อยเหตุใดต้องขอร้องเพื่อคนตายด้วยตอนนี้นางเป็นของท่านแล้วหลินซงเห็นหลินอวีเวยถูกควบคุมตัวเพิ่งจะพยายามลมปราณที่เพิ่งพยุงขึ้นมาได้ก็อ่อนแรงลงอีกครั้งหลินซงรู้สึกผิดในใจไม่ได้ปกป้องลูกสาวให้ดีแต่ทว่านี่ก็คือชะตาของนางเกิดในโลกของผู้ฝึกตนเป็นโลกที่ปลาใหญ่กินปลาเล็กทุกสิ่งทุกอย่างถูกกำหนดไว้แล้วมีอะไรน่ากลัวกลัวแต่จะไร้ซึ่งกระดูกสันหลังขอบคุณท่านผู้อาวุโสใหญ่หยงลี่เสียนมองหลินอวีเวยด้วยสายตาลามกยังเลียริมฝีปากอีกด้วยหยงปู้หวานเหลือบมองลูกชายเขาก็ไม่ได้ใส่ใจนี่มันไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรคนหนุ่มสาวนี่นะมากๆในการเป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้หลินซงเห็นแก่ที่เจ้าก็เป็นเทพเซียนปฐพีจะไว้ศพให้เจ้าอย่างสมบูรณ์หยงปู้หวานพูดจบก็ลงมือทันทีถึงแม้จะเป็นเรื่องที่แน่นอนอยู่แล้วจบเรื่องเร็วก็เสร็จเร็วในขณะที่หยงปู้หวานลงมือมีเสียงหนึ่งดังขึ้นมาเจ้าสำนักหลินอาหารเช้าวันนี้ทำไมลืมส่งมาให้ข้าล่ะหยงปู้หวานหยุดมือโดยไม่รู้ตัวมองคนสองคนที่เดินเข้ามาหลงอ้าวเทียนเขารู้สึกคุ้นๆรู้สึกเหมือนเคยเห็นที่ไหนมาก่อนส่วนชายหนุ่มรูปงามที่ตามมาข้างๆเขาไม่ได้ใส่ใจแค่เด็กหนุ่มคนหนึ่งหล่อแล้วมีประโยชน์อะไรก็ยังเป็นแค่ลูกน้องคนหนึ่งข้าเพิ่งทำความเข้าใจเสร็จในภูเขาด้านหลังก็ออกมาไม่คิดว่าออกมาก็จะเจอกับเรื่องของสำนักเซียนหวนหยวนตงมาถึงแล้วก็มาแล้วยังใช้แดนต้องห้ามของคนอื่นมาทำความเข้าใจเคล็ดการทะยานสู่สวรรค์นี่สำหรับข้าก็นับว่าเป็นวาสนาในเมื่อได้เปรียบคนอื่นแล้วก็คงจะนิ่งดูดายไม่ได้คือหยงปู้หวานมองหลงอ้าวเทียนเอ่ยถามอย่างสงสัยคำหนึ่งเขาไม่ได้สนใจว่าหลงอ้าวเทียนจะมีความสามารถอะไร ฝ่ายตนเองมีเทพเซียนปฐพีถึงห้าคนกองกำลังเช่นนี้ในโลกของผู้ฝึกตนแทบจะเดินเหินได้ตามใจชอบเพียงแต่หลงอ้าวเทียนทำให้เขารู้สึกคุ้นเคยทำให้เขาอดไม่ได้ที่จะถามสักคำเพื่อเป็นคนรู้จักเช่นนั้นก็จะเป็นการน้ำท่วมโรงเจในขณะที่หยงปู้หวานเอ่ยถามหลินทรงที่ยังไม่ได้ลุกขึ้นจากพื้นพลันดวงตาเป็นประกายจากนั้นก็หม่นหมองลงอีกตอนที่ข้าออกมาเขาก็ดีใจมากจริงๆแต่พอคิดว่าฝ่ายหยงปู้หวานมีเทพเซียนปฐพีถึงห้าคนเซียนเขาไม่อยากให้ข้าเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องของตนเองจงอ้ายทว่าแววตาของหลินอวี่เวยกลับเต็มไปด้วยชีวิตชีวาราวกับได้ชีวิตใหม่นางยอมรับว่าตนเองก็มีส่วนที่เดิมพันอยู่บ้างแต่เมื่อเห็นแสงสว่างใครบ้างจะไม่อยากคว้าไว้กลุ่มมังกรเองก็เป็นตัวแทนของประเทศสำนักเหล่านี้ไม่มากก็น้อยก็คงจะไว้หน้าบ้างทุกคนคงจะไม่แตกหักกันอีกอย่างคือบิดาของนางเคยบอกว่าพลังของข้านั้นลึกล้ำเกินหยั่งถึงแม้แต่เขาก็ยังรู้สึกได้ถึงอันตรายหัวหน้าหลงขอให้พวกท่านออกไปก่อนอย่าเข้ามายุ่งเกี่ยวกับเรื่องของสำนักเซียนหวนของข้าหลินทรงสภาพเช่นนี้แล้วยังคงเป็นห่วงข้ากับหลงอ้าวเทียนเพราะเขากลัวว่าหลงอ้าวเทียนและฉันก็ถูกเกี่ยวพันเข้าไปด้วยเช่นนั้นต่อให้เขาตายก็ยากที่จะปัดความรับผิดชอบหลงอ้าวเทียนยังไม่ทันพูดหลินทรงเซียนก็เอ่ยขึ้นก่อนหัวหน้าหลงหยงปู้หวานและคนอื่นๆพูดคุยกันไม่แปลกใจที่มองหลงอ้าวเทียนแล้วรู้สึกคุ้นๆที่แท้ก็เป็นหัวหน้ากลุ่มมังกรเช่นนี้ก็เข้าใจได้แล้วที่แท้ก็คือหัวหน้าหลงได้ยินชื่อเสียงมานานเสียมารยาทแล้วแล้วหยงปู้หวานแซงทำเป็นประสานมือคารวะดูเหมือนจะมีท่าทีเคารพแต่จริงๆแล้วใจไม่ได้เคารพมากนักพวกเขาไม่ได้ละเมิดกฎยิ่งไม่ได้ออกจากเขาการแข่งขันระหว่างสำนักในโลกของผู้ฝึกตนก็เป็นเรื่องปกติดังนั้นหยงปู้หวานจึงไม่สนใจหลงอ้าวเทียนเลยในตอนนี้ที่นี่อีกทั้งพลังก็เห็นเห็นกันอยู่เขาก็มีความมั่นใจที่จะพูดจาโอ้อวดเจ้าสำนักหลินในเมื่อเจอกันแล้วก็ต้องช่วยสักหน่อยหลงอ้าวเทียนไม่ได้สนใจหยงปู้หวานมองหลินทรงพลางยิ้มกล่าวเฮ้อหลินทรงถอนหายใจอย่างจนใจหัวหน้าหลงเรื่องภายในโลกของผู้ฝึกตนไม่ใช่เรื่องที่กลุ่มมังกรของพวกท่านจะมายุ่งเกี่ยวยื่นมือยาวเกินไปหรือเปล่าหยงปู้หวานเห็นหลงอ้าวเทียนไม่เห็นตนอยู่ในสายตาเขาก็รู้สึกไม่พอใจจึงตั้งคำถามขึ้นทุกคนต่างก็อยู่ส่วนใครส่วนมันมาโดยตลอดตอนนี้หลงอ้าวเทียนกลับมาแทรกแซงเรื่องของพวกเขาในโลกของผู้ฝึกตนอย่างเปิดเผยเรื่องของพวกเขานี่ก็นับว่าเป็นการรบกวนระเบียบของพวกเขาแล้วหลงอ้าวเทียนเพิ่งจะอ้าปากพูดข้ายื่นมือออกไปส่งสัญญาณให้เขาถอยไปข้าเดินเข้าไปข้างกายหลินทรงแล้วพูดว่าใช้สถานที่ของท่านแล้วคืนบุญคุณให้ท่านข้าไม่อยากติดค้างบุญคุณของสำนักเซียนหวนพูดจบในมือก็ปรากฏยาเม็ดหนึ่งขึ้นมาโยนให้หลินทรงพร้อมกับพูดว่ากินซะหลินทรงรับยาเม็ดไม่พูดอะไรก็กินเข้าไปเจ้าหนูเจ้าอยากตายหรือไงยงลี่เสียนเอ่ยด่านี่มันกำลังจะจบเรื่องอยู่แล้วคืนนี้ยังจะได้สนุกให้เต็มที่กลับมีคนมาขวางกลางคันทำให้เขาไม่พอใจอย่างมากโดยเฉพาะใบหน้าของข้าที่ทำให้เขาอิจฉาอยู่บ้างมองอย่างไรก็รู้สึกน่ารังเกียจอึกอักข้าโบกมือยงหมิงเสียนก็กระเด็นถอยหลังออกไปทันทีกระแทกเข้ากับผนังโถงใหญ่อย่างแรงแล้วก็ตกลงมาบนพื้นกระอักเลือดสลบไป ข้าลงมืออย่างกระทันหันยงปู้อันและคนอื่นๆไม่ทันได้ตั้งตัวพอตั้งตัวได้ยงลี่เสียนก็ไม่รู้สึกตัวแล้วผู้เชี่ยวชาญลงมือก็รู้ว่ามีหรือไม่มีลงมือต่อหน้าเทพเซียนปฐพีถึงห้าคนพวกเขาไม่ทันได้ตั้งตัวพลังขนาดนี้ต้องใช้คำว่าน่าสะพรึงกลัวมาอธิบายแล้วข้าลงมือเช่นนี้ทุกคนถึงได้ให้ความสำคัญกับพวกเราตอนแรกก็คิดไปเองแล้วยังคิดว่าข้าเป็นแค่ลูกน้องตัวเล็กๆไม่มีใครสนใจว่าเจ้าเป็นใครยงปู้หวานเห็นลูกชายถูกทำร้ายยังไม่ทันได้เข้าไปดูอาการแต่หลัวตงตงกลับเดินไปข้างกายหยงลี่เสียนตรวจดูอาการแล้วพูดเสียงทุ้มว่าเจ้าสำนักนายน้อยพลังยุทธถูกทำลายแล้วคำพูดนี้หลุดออกมาหยงปู้หวานตาก็แดงก่ำไม่ว่าเจ้าจะเป็นใครวันนี้อย่าหวังว่าจะได้ออกไปจากที่นี่หยงปู้หวานพูดจบก็ตะโกนเสียงดังเตรียมจะลงมือมดปลวกหรือจะอาจหารแข่งแสงจันทร์ข้ายืนนิ่งไม่ไหวติงราวกับเทพเจ้าความมั่นใจนั้นทำให้คนมองแล้วต้องทึ่งยงปู้หวานรู้สึกว่าประโยคนี้คุ้นมากเหมือนตนเองก็เพิ่งพูดไปขณะที่เขากำลังตะลึงงันพลันรู้สึกถึงพลังมหาศาลพุ่งเข้าใส่ร่างตนเองโจมตีเข้ามาเขาไม่สามารถรับมือได้เลยก็เดินตามรอยลูกชายไปทันทีในสายตาของข้ายงลี่เสียนและยงปู้หวานล้วนเป็นดั่งมดปลวกไม่มีอะไรแตกต่างกันช้างเหยียบมดตัวเล็กกับมดตัวใหญ่ยังจะมีความแตกต่างกันอีกหรือแน่นอนว่าไม่มีความแตกต่างล้วนเป็นมดข้าลงมืออีกครั้งคราวนี้ทำให้ทุกคนตกตะลึงก่อนหน้านี้ลงมืออย่างกระทันหันอาจจะมีจิตใจที่ไม่พร้อมบวกกับยงลี่เสียนเองก็เป็นแค่ขยะตอนนี้ยงปู้อันก็ประสบชะตากรรมเดียวกันทำให้คนต้องตกตะลึงคนระดับเทพเซียนปฐพีในสถานการณ์ที่รู้ว่าอีกฝ่ายจะลงมือรับไม่ได้แม้แต่กระบวนท่าเดียวกระทั่งดูเหมือนไม่มีอะไรแตกต่างจากยงลี่เสียนนี่มันพลังระดับไหนกันแล้วสี่คนที่เหลือตกใจจนเสียขวัญสามเจ้าสำนักหากตอนนี้ไม่ร่วมมือกันวันนี้พวกเราใครก็อย่าหวังว่าจะได้เดินออกจากที่นี่หลัวตงตงเห็นสถานการณ์เช่นนั้นก็ตะโกนเสียงดังเสียงตะโกนนี้ดึงสติทุกคนกลับมาสู่ความเป็นจริงตอนนี้ทุกคนในใจก็รู้ดีคนตรงหน้านี้ลึกล้ำเกินอย่างถึงมีเพียงร่วมมือกันต่อสู้เท่านั้นข้าหลัวตงตงพูดจบประโยคนี้ก็พุ่งเข้าใส่ข้าก่อนอีกสามคนตามไปทีหลังข้าไม่ขยับเขยื้อนมองดูคนทั้งสี่ที่พุ่งเข้ามาในพริบตายกมือขึ้นอีกครั้งโบกมือเบาๆไม่ทิ้งร่องรอยเมฆหมอกหลัวตงตงและคนทั้งสี่ก็เช่นกันมาเร็วก็กระเด็นกลับไปเร็วกว่าเพียงโบกมือเดียวก็กำจัดยอดฝีมือระดับเทพเซียนปฐพีถึงสี่คนคราวนี้คนที่มุงดูอยู่ถึงกับตาค้างนี่มันไม่ใช่คนแล้วหลินอวีเวยตาลูกตาแทบจะถลนออกมาบนใบหน้างดงามเต็มไปด้วยสีหน้าตกตะลึงเกิดอะไรขึ้นหลินอวีเวยเบิกตากว้างด้วยความไม่อยากจะเชื่อแค่นี้แค่นี้ก็จบแล้วเหรอเร็วจริงๆนี่มันเรื่องยังไม่ทันเริ่มก็จบแล้วชัดๆนี่มันเกินขอบเขตความเข้าใจของพวกเขาแล้วนี่มันคงเป็นขอบเขตในตำนานแล้วสินะหรือว่าข้าอยู่ในแดนต้องห้ามบนภูเขาด้านหลังได้รับวาสนาจากเซียนหลินซงก็ตาค้างเช่นกันเขารู้ว่าข้าเก่งกาจคาดไม่ถึงเลยว่าจะเก่งกาจถึงระดับนี้โบกมือเดียวก็ปลิดชีวิตเทพเซียนปฐพีได้ตามใจชอบนี่มันยังเป็นคนอยู่หรือเปล่าเจ้าสำนักหลินพลังยุทธของพวกเขาถูกข้าทำลายแล้วจะจัดการอย่างไรท่านตัดสินใจเอง ข้ามองหลินซงที่กำลังตะลึงงันอยู่ข้างๆแล้วพูดหลินซงถึงได้สติกลับมาเดินเข้ามาตรงหน้าข้าจัดเสื้อคลุมให้เรียบร้อยแล้วค้อมคำนับข้าพูดอย่างจริงจังว่าหลินซงขอบคุณผู้อาวุโสที่ช่วยชีวิตช่วยสำนักเซียนหวนให้พ้นจากความทุกข์ยากเพียงแค่ผู้อาวุโสมีคำสั่งหลินซงย่อมทุ่มเทสุดกำลังไม่มีการปฏิเสธไม่เพียงแต่ช่วยชีวิตเขายังช่วยทั้งสำนักเซียนหวนความรู้สึกขอบคุณของหลินซงยากที่จะบรรยายบุญคุณที่สร้างชีวิตใหม่นี้หลินซงไม่มีอะไรจะตอบแทนมีเพียงให้ลูกสาวยกกายให้ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่กับวาสนาเจ้าสำนักหลินไม่ต้องเก็บไปใส่ใจมากนักข้าพูดจบก็กวักมือเรียกหลินอวีเวยหลินอวีเวยใจลอยไปถึงไหนต่อไหนแล้วตอนที่ข้ากวักมือเรียกนางนางยังไม่ทันได้สติจนกระทั่งศิษย์คนหนึ่งที่อยู่ข้างๆเตือนหลินอวีเวยหลินอวีเวยถึงได้สติกลับมาผู้อาวุโสหลินอวีเวยเดินเข้ามาพูดจาติดติดขัดขัดรู้สึกกลัวเล็กน้อยยังมีความคาดหวังบางอย่างอย่างบอกไม่ถูกส่วนคาดหวังอะไรนั้นนางเองก็ไม่รู้นี่เป็นวิชาฝึกตนที่ได้มาจากแดนต้องห้ามบนภูเขาด้านหลังของพวกท่านแดนต้องห้ามร่างกายของเจ้าเหมาะที่จะฝึกฝนเจ้ารับไว้เถอะข้าพูดจบก็ยื่นวิชาฝึกตนให้เมื่อวานตอนที่ข้าเห็นหลินอวีเวยยังอุตส่าห์มองดูเป็นพิเศษก็เพราะพบว่าร่างกายของหลินอวีเวยค่อนข้างพิเศษตอนนี้วิชาฝึกตนนี้เหมาะกับหลินอวีเวยที่จะฝึกฝนพอดีข้าก็นับว่าคืนของให้เจ้าของเดิมของในแดนต้องห้ามของคนอื่นก็คืนให้คนอื่นไปอย่างไรเสียเขาก็เก็บไว้ไม่มีประโยชน์คือหลินอวีเวยตะลึงไปครู่หนึ่งกลัวที่จะรับไว้นี่อาจจะเป็นวิชาเซียนก็ได้นะข้ากลับมอบให้ตนเองอย่างง่ายดายใช้ของให้เกิดประโยชน์สูงสุดวิชานี้เหมาะกับร่างกายของเจ้าที่จะฝึกฝนคนอื่นเก็บไว้ก็ไม่มีประโยชน์อีกทั้งยังเป็นของของสำนักเซียนหวนของพวกท่านข้าไม่มีเหตุผลที่จะเอาไปรับไว้เถอะข้าพูดอีกครั้งหลินอวีเวยถึงได้ยื่นมือไปรับวิชาฝึกตนที่ข้ายื่นให้พูดอย่างจริงจังว่าขอบคุณผู้อาวุโสไม่เป็นไรข้าพูดจบก็มองหลินซงแล้วพูดว่ารบกวนแล้วลาก่อนข้าพูดจบก็หันหลังเตรียมจะจากไปกลุ่มคนในสวนเซียนต่างพากันคุกเข่าคำนับส่งผู้อาวุโสผู้อาวุโสท่านจะไปไหนต่อไปจะได้พบท่านอีกหรือไม่หลินอวีเวยไม่รู้ว่าทำไมท่านถามคำถามนี้ออกมาเพิ่งถามออกไปก็เริ่มเสียใจแล้วหากมีวาสนาย่อมได้พบกันอีกข้าไม่ได้หันกลับมาทิ้งประโยคนี้ไว้พาหลงอ้าวเทียนหายไปจากสายตาของทุกคนจนกระทั่งเงาของข้าหายไปโดยสิ้นเชิงคนของสำนักเซียนหวนถึงได้ละสายตาหลินอวีเวยมองทิศทางที่ข้าหายไปอย่างเม่อลอยโดยไม่รู้ตัวกำวิชาฝึกตนที่ข้าให้ไว้แน่นทุกคนเตรียมช่วยรักษาศิษย์ที่บาดเจ็บฝังศพศิษย์ที่เสียชีวิตจับคนทั้งหกคนนี้ขังไว้ในห้องใต้ดินก่อนเฝ้าระวังอย่างเข้มงวดหลินซงออกคำสั่งติดต่อกันหลายคำสั่งขอรับเจ้าสำนักศิษย์ของสำนักเซียนหวนต่างรับคำสั่งพาคนแยกย้ายกันไปหลินซงมองหลินอวีเวยแล้วพูดว่าอวีเวยวิชาที่ผู้อาวุโสมอบให้เจ้าเจ้าต้องขยันฝึกฝนอย่าทำให้ผู้อาวุโสผิดหวังหลินอวีเวยไม่ได้ตอบคำพูดของหลินซงโดยตรงแต่พูดว่าท่านพ่อท่านว่าต่อไปข้าจะได้พบเขาอีกหรือไม่เฮ้อผู้อาวุโสเป็นยอดคนทุกอย่างขึ้นอยู่กับวาสนาเถอะหลินซงถอนหายใจแล้วหันหลังเดินจากไปลูกสาวของตนเองคิดอะไรอยู่เขาย่อมมองออกหลินอวีเวยไม่ได้พูดอะไร ในใจแอบตัดสินใจแน่วแน่หลังจากข้าออกมาจากสวนเซียนจงก็ไปหาหลินเหยาและพวกที่โรงแรมโดยตรงพี่ท่านไปไหนมาโทรศัพท์ก็ติดต่อไม่ได้หลินเหยาเห็นข้ากลับมาเดินเข้ามาถามด้วยความเป็นห่วงไปทำธุระเล็กน้อยมายิ้มแล้วพูดว่าเอาล่ะพวกเราตั้งใจจะกลับวันนี้หลินเหยาเห็นข้าไม่พูดคาดว่าคงเป็นเรื่องของผู้ฝึกตนเหล่านั้นเช่นนั้นก็กลับกันเถอะข้าพยักหน้ากลุ่มคนเดินทางโดยเครื่องบินส่วนตัวของเจียงฉวนสุยในช่วงบ่ายออกจากมณฑลชวนกลับถึงเมืองมานหลายวันติดต่อกันเป็นชีวิตที่เรียบง่ายแต่ก็เต็มไปด้วยสีสันวันนี้ข้าเพิ่งสอนเสร็จเตรียมจะกลับบ้านลั่วหานเซียงและอวินเยี่ยนก็ไล่ตามมาข้าไปมณฑลชวนก่อนวันชาติรวมวันหยุดรวมๆแล้วก็ไม่ได้มาโรงเรียนกว่าสิบวันอาจารย์หลินมีเรื่องอยากจะพูดกับท่านหน่อยค่ะลั่วหานเซียงมองข้าแล้วพูดเรื่องอะไรข้ามองคนทั้งสองแล้วถามช่วงก่อนและหลังวันชาติไม่กี่วันนี้มีคนสองคนที่ดูมีพิรุธมาหาท่านลั่วหานเซียงพูดความสงสัยในใจออกมาข้าได้ฟังแล้วขมวดคิ้วมีคนมาหาตนเองไม่ต้องอย่าข้าไม่ได้ใส่ใจคนที่รู้จักข้าจะไม่มาหาที่โรงเรียนคนที่ไม่รู้จักก็หาไม่เจออาจารย์หลินเมื่อไหร่จะทานข้าวกับพวกเราคะเพื่อนเพื่อนเร่งอีกแล้วอวินเยี่ยนตะโกนพวกเจ้าหาเวลาแล้วกันวันหยุดไหนก็ชวนเพื่อนๆมาด้วยกันข้าไม่ปฏิเสธอีกต่อไปจึงตอบตกลงตามคำขอของอวินเยี่ยนตนเองก็อยู่ที่โรงเรียนมาพักหนึ่งแล้วนักเรียนก็ให้ความเคารพข้ามากยากที่จะปฏิเสธน้ำใจเย่ถ้าเพื่อนๆรู้ต้องดีใจมากแน่ๆอวินเยี่ยนร้องตะโกนอย่างตื่นเต้นทั้งสามคนเดินอยู่บนถนนใหญ่ในสถาบันใกล้จะถึงลานจอดรถคนสองคนที่เดินออกมาข้างหน้าลั่วหานเซียงเคยเห็นชี้ไปที่คนทั้งสองแล้วพูดว่าอาจารย์หลินมาแล้วค่ะคือพวกเขาข้าถึงได้มองไปที่คนทั้งสองดวงตารีลงศาสตราจารย์หลินสวัสดีครับหากรบกวนต้องขออภัยด้วยคนทั้งสองเห็นข้าแล้วก็เดินเข้ามาหาเอ่ยถามอย่างสุภาพพูดมาเลยข้ามองคนที่มาด้วยสีหน้าไร้อารมณ์ฝีมือการแพทย์ของศาสตราจารย์หลินเป็นเลิศระดับโลกครั้งที่แล้วในงานประชุมแลกเปลี่ยนทางการแพทย์โชคดีที่ได้เห็นขอให้ศาสตราจารย์หลินช่วยเรื่องเล็กน้อยราคาสามารถให้ศาสตราจารย์หลินเป็นคนกำหนดเองได้เลยหนึ่งในนั้นพูดอย่างสุภาพเชิญกลับไปเถอะข้าไม่ติดต่อกับชาวต่างชาติข้าพูดจบก็เดินผ่านคนทั้งสองไปโดยตรงตั้งแต่เข้าร่วมงานประชุมแลกเปลี่ยนทางการแพทย์ครั้งที่แล้วนี่เป็นกลุ่มที่สองแล้วที่มาหาข้ากลุ่มแรกข้าไม่รู้เรื่องเลยถูกราชาซิวซือจัดการไปแล้วกลุ่มนี้ยิ่งมาหาโดยตรงข้าเป็นคนญี่ปุ่นข้าจะไม่พิจารณาใดๆทั้งสิ้นและจะปฏิเสธศาสตราจารย์หลินขอให้ท่านพิจารณาสักหน่อยพวกเราเป็นคนของตระกูลอาโซหนึ่งในนั้นมองข้าที่กำลังเดินจากไปกล่าวแนะนำตระกูลของตนเองมีความหมายเชิงข่มขู่อยู่บ้างตระกูลอาโซเป็นหนึ่งในตระกูลที่ใหญ่ที่สุดของญี่ปุ่นไม่ว่าจะเป็นอิทธิพลหรือฐานะทางการเงินล้วนมีอิทธิพลสำคัญต่อญี่ปุ่นตระกูลใหญ่ของประเทศข้า วี มีเพียงตระกูลฮาโตยามะเท่านั้นที่ดีต่อจีนอยู่บ้าง อีกสี่ตระกูลไม่มีตระกูลไหนดีเลย ยกเว้นตระกูลฮาโตยามะ อีกสี่ตระกูล เมื่อหลายสิบปีก่อนล้วนเคยเข้าร่วมสงครามครั้งนั้นในจีน ข้าได้ยินถึงตรงนี้ก็หยุดฝีเท้า หันกลับมามองคนทั้งสองแล้วพูดว่า ให้อาโซอิจิโร่มาคุกเข่าขอโทษ ข้าอาจจะพิจารณาสักหน่อย แปดคนทั้งสองได้ฟังแล้วก็ตะคอกเสียงดัง อาโซอิจิโร่เป็นหัวหน้ากลุ่มของพวกเขา ข้าดูถูกพวกเขาเช่นนี้ทำให้โกรธจนตัวสั่น หากไม่ได้อยู่ในจีน คนทั้งสองไม่มีวันปล่อยข้าไปแน่ ข้าขี้เกียจจะสนใจคนทั้งสอง ก็เดินจากไปอย่างรวดเร็ว อาจารย์หลินเมื่อกี้ท่านเท่มากเลยค่ะ รั่วหานเซียงเดินตามหลังข้ามาพลางพูดด้วยความชื่นชม ใช่ใช่ทำให้เจ้าพวกญี่ปุ่นสองคนนั่นโมโหตายไปเลย อวินเยี่ยนก็พูดตาม